นั่นแหละ ก็บอกแล้วอย่าไปถามงานมีอยู่ยกแหนบคนเดียวนะวานเนี่ยตีกากบาทด้วยวานเนี่ย นั่นแหละ โอ้ไอ้จะรู้การนานของบ้านเจ๊งานมาทำเอาเงินจะเอาอะไรเองไปหาสมัครที่ไหนเขาจะเอา อันนี้มีคนบอกแล้วเครื่องมีทุกอย่างไม่ต้องลงทุนมาทำเอาเงินเอาจริง แล้วทางนี้ทิ้งงานทุกวันเลย ทางนี้ไปไม่ได้แล้วหมดสภาพเออ เหมือนทำอู่เหมือนเปิดอู่เองไม่ต้องซื้อเครื่องมือสักบาทเอาจริงเอาก็ทำเองไม่มีใครว่ามีใครทะเลาะกันในเรื่องปกติใช่ไหม นั่งเถียงกันไปบางทีคนนี้เก่งกว่าเราเก่งกว่าเราเถียงกันไปหาข้อสรุปเออ มีใครเก่งหรอกเห็นไหมทำคนเดียวเนี่ยเนี่ยไม่ต้องแบ่งใครเนี่ยกากบาทเนี่ยได้กี่บาทแล้วเนี่ยทางศูนย์เนี่ยได้พันหนึ่งแล้ววันนี้พอแล้ว เออไม่ต้องงอลูกน้องด้วยปิดอูเลยให้ขวางอูเลยเห็นไหมนะ อ่าจริงพอเองมาก็เนี่ยนี่ขอให้ทำเครื่องข้างหน้าเนี่ยไม่ได้ทำ เขาให้ยกขึ้นก็ไม่ได้ยกนี่ เพราะไม่มีแรงจะถอดใครยกขึ้นอีกนิ้วหนึ่งนิ้วอ่ะเอ้ยหนึ่งเซนติเมตรเนี่ย ขันน็อตทอยังบายไม่ยากอะไร แต่ตอนนี้ไม่มีแรง อดเออ เดี๋ยวต้องศูนย์ล้อครับเดี๋ยวดูก่อน งานมันไม่ได้หรอกไปทำงานแล้วมันไม่ได้เงินที่นู้นอ่ะ มันเหมือนจะได้แต่เวลาไปทำจริงไม่ได้หรอก ไอ้ลักแวนครับเอาแวนเลยบาสก็ได้เนี่ย จริงมันไม่มีอะไรหรอกเอาปีสองพันสิบเอ็ดเลยเนี่ยสองพันห้าถึงสองพันเอ็ดตัวเดียวกันหมดครับ ไอ้พวกนี้นะ นี่แวน ไฮเอทไฮเอทไฮลักไฮเอทเนาะ เดี๋ยวดูก็ตั้งมานะคอยดูนะพอดีไหม เดี๋ยวคอยดูก็ตั้งมาให้ก่อน เดี๋ยวหมุนล้อก่อน โอเค โทรศัพท์มันต้องใช้เกิดประโยชน์มันมันชนตรงไหนบีดูเลย ชนอะไรวะ มันชนกันชนไหม ชนตรงไหน โอ้รู้มันต่ำเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแล้วเดี๋ยว ถือกล้อง ไปจับตรงนี้จับข้างล่างไว้ จับกัน ไปนู้น นี่มันชนอันนี้นี่บังอันนี้ชนเนี่ยชนหน้า เอานี่
ติดกันชน กล้อง
ไม่ตอนนี้ตั้งศูนย์ก่อนเลย
มองไม่เห็น
ตั้งศูนย์เลยดิ
ติด
ว่างอ่ะมาแล้วอยู่บ้านอยู่ทางไหนทางไหน มันหายยังดู ดูเลยมันหายไหม โอเคจบ้
หายแล ว
มันชนเนี่ยก็ชนหน้าเนี่ย ชนหน้า ซ่อมจนเป็นช่างซ่อมลิฟต์แล้ว ถือมาถือมา มาอ่านเนี่ยอ่านจอเนี่ย เดี๋ยวจะหมุนพวงมาลัยให้ ถ่ายจอ เออโอ้โห เดี๋ยวจะหมุนพวงมาลัยให้ ซ่อมรถคนรู้จักเคยเข้ามาเนี่ยมันไม่ไม่เครียด ถ้าคนไม่เคยเข้าเนี่ยเราต้องรู้
มองหน้ากันอยู่
เรา
แล้วอาจารย์ไม่ได้เปลี่ยนยางวุ้นอะไรให้ผมเหรอ ไม่ได้ยางมันขาดผมต้องเปลี่ยน
เดี๋ยวไหน
ไม่ได้ครับ ครับอาจารย์
รัดแล้วไอ้เครื่อง
ไม่ได้
รู้ว่านั้นไม่ติด
มันไม่เป็นไรใช่ไหม
ยังไม่เสียแค่
ไม่
ไล่ยาง
แค่เราว่า
ยังไม่ทุกอย่าง มันไม่ได้ ยังไม่ได้มันเสียไป ดูช่างเลยไอ้เรื่องนี้หมดแล้ว
ยางมันเยอะ
ซ่อมรถอ่ะดูตัวไหนสำคัญที่สุดก่อนไอ้กรองโซล่าอย่างนี้ยางกระบาลอย่างนี้เบรกอย่างนี้พอเราต้องใช้ทุกวัน ไอ้หูตัวนั้นอ่ะถึงมันจะหลุดมันก็ไม่ขาด ถึงขาดยังไงมันก็ไม่เสีย วิธีซ่อมกับผมกรองอากาศเคยเป่าไหม กี่วันแล้ว ไอ้กรองอากาศเคยเป่า
ได้อยู่ครับ
กี่วันแล้ว กี่กิโลแล้ว
ไม่ได้นับกิโลครับ
ต้องนับกิโลนะวันไม่ได้เพราะรถวิ่งไกล
ครับแล้วแต่นะแล้วแต่นึกได้
แล้วมันต้องลงทุนไหมเป่ากรองอากาศเนี่ย เอาจริงๆก็ได้สำคัญ หายใจไม่สะอาดเข้าไปก็ทำให้เครื่องเสียหาย ไม่ได้ลงทุนอะไรเลย ไอ้บีหมุนยัง
ลงแล้ว
เออดูด้วยเด็ก
อีก เอาเบา
เจ้าของรถบอกให้ไล่ช่างออกให้หมดเมื่อกี้
นิ่ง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  นิ่งนิ่ง
ไม่เจ้าของรถบอกให้ไล่ช่างออกให้หมดเลยพี่จ่าบอกแล้ว เดี๋ยวเจ้าของรถมาไปช่วยทำงานอยู่ เดี๋ยววันหลังจะใส่ชุดช่างมาด้วย โอเคไหม
โอเค
ตอนปีสี่สิบตอนผมล้มอ่ะ เจ้าของรถช่วยช่างช่วยทำงานนะ ปีสี่สิบอ่ะผมอยู่คนเดียวเนี่ยพอรถพี่มาสองคนช่วยทำงาน เอาจริงๆลูกน้องออกหมดไม่มีเหลือสักคนตอนปีสี่สิบมึงหันไปทางนู้นดิกล้องหันทำไมนู่น
นั่ง
กลับภาพทำไมล่ะหันไปทางนู้นดิ เออหันไปทางนู้นเอออู้เรื่องรู้สา อย่าไปบังมันเลยเออ พากด้วยดิชาวบ้านเขาจะได้รู้บ้าง ถ่ายแม่งดูคนเดียวใครจะมาดูคลิปเรา เดี๋ยวคอยดูนะขยับไปนู่นหน่อยโอเคนะ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
เห็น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 อะไรครับ
เขาตั้งตอนนั้นเท่าไหร่หก ตรงนี้สี่
อ๋อเห็นเห็นตัวเลขเลขหก
เหตุผลทำไมเขาตั้งอย่างนั้นรู้ไหม เขาบอกว่าถนนข้างซ้ายมันเอียงเขาเลยอัดรถให้ออกขวาเห็นไหมเนี่ยผิด เนี่ยพี่มาดูเลยเนี่ยเห็นไหมผิดสององศาเนี่ยเนี่ยเนี่ย ยังไงกินยางเนี่ยเห็นไหม
อืมต้องทำถนนใหม่ครับ ให้มันต่ำ
ไม่ใช่มันก็ตั้งให้เสมอกันดิให้สี่องศาดิคุณไปตั้งได้ไงหกเห็นไหม
เอ่อ
เออสเปคมันแค่สามเองเนี่ยแค่สองกว่าสามเอง นี่เห็นไหมเนี่ยผิดเนี่ยเออ แค่นั้นเองหลักการมันมีอะไร
หลักกิโล
ไปโยกกันนั้นหน่อย
โยกโยก ระดับน้ำ
ตัวหน้าตัวหน้าตัวหน้าพอพอแล้ว หมุนกล้องให้ช้าอย่าหมุนไกล หมุนมาเลยเล็งเออเห็นไหมเขาตั้งมาดีหมดแล้วแต่ผิดตรงนี้ตัวเดียวเนี่ยดีหมด เออเห็นไหมอันนี้ดีหมดอันนี้ดีอันนี้ดีนี่ดีแต่ผิด caster เห็นไหม
ตกหลุมบ่อยมันอันตราย
ไม่ไม่ใช่ผิด caster เขาเพิ่งทำมามาเนี่ย
อ๋อเพิ่งทำมาจากไหนครับ
ทำมาจากแถวนี้แหละแถวสุรินทร์เนี่ย นี่เห็นไหม caster พอบอรถดึงซ้ายเขาเลยอัดเผื่อไว้ เห็นไหมเนี่ยอย่างนี้รถไม่ดึงอ่ะวิ่งสนุก สนุกหนุกทำมาดีหมดแล้วเราตั้งแค่หนวดกุ้งข้างนู้นอ่ะ ข้างข้างซ้ายครับตั้งไว้เออใครออกไป แค่นั้นแหละหลักการมันง่ายๆไม่มีอะไรมากแค่นี้เองครับเนี่ยอย่างนี้กินยางครับรถไม่ดึงนะแต่กินยาง ไอ้โทอีเอาได้หมดครับ ตั้งแค่หนวดกุ้งครับ ตั้งไปครับเออ อืม เดี๋ยวมองเห็นไหม เออช่างเมาค้างครับเมื่อคืน มาทำงานหน้าตายังนี่อยู่ ประวัติมันเศร้าครับ เมียหลวงก็ทิ้งเมียน้อยทิ้งอีกโอ้ชีวิตมันเศร้า ต้องการให้มาข้างหลังเออขันเข้ามา ใครข้างหน้าออกนะ
มาแล้ว
แล้วก็ดึงเข้ามาเออเออทำบ่อยรถตู้รู้
รู้จัก
รู้เยอะ เออที่อย่างนี้รู้ กี่เกลียวอ่ะนับเกลียวมันให้เท่าข้างนู้นอ่ะ นับเกลียวให้เท่าข้างนู้นเลยไม่ต้องไปอะไรมากมาย เปลี่ยนกากบาทกลับมาแล้ว ตั้งศูนย์ล้อครับ ห้าเจ็ดสี่ศูนย์ครับมีช่างมาใหม่ ทำงานแล้วครับ <laughs> ไอ้อยู่ของรถมาถูกใจไม่สั่งปิดร้านเราเลยวันนี้ไหนกากบาทเออเกะกากบาทมา
จะเอาน้ำอะไรไหมครับ
พอแล้ว นะ
ชากาแฟก็ไปซื้อ
เอามาแต่มีคนเลี้ยงกินหมดครับ
ครับเดี๋ยวไม่เอาอะไรจะ
โอ้เจ้าของเจ้าของร้านเขารู้
อะไรก็ได้นี่ไม่มีขายนะ
เจ้าของร้านเขารู้
อะไรนะ
เจ้าของร้านเขารู้บอกของผมครับเออเอากาแฟให้เขาแล้วกัน
อ๋อนั่นคนนั้นน่ะ กาแฟ
ครับผม คนนี้ไม่ต้องเปลืองคนนี้ไม่ต้องเปลืองครับอย่ายุ่ง
เอาจริงเอาเอาไหม
ผมไม่กินกาแฟผมไม่กินกาแฟ
ตัวนี้ไม่กินได้หรอกมันเปลือง
นะ
ครับมันกินอะไรไม่ได้
กินแต่น้ำปานะตอนเย็น
กินอะไรไม่ได้หรอกหมดสภาพครับ
นี่แหละ นั่นแหละ
ครับเอาแกะไปใส่เองไป
คือปากแกไม่ดีอ่ะ
เอาใส่เองไป
หากู ไม่ดี
เอาใส่เองไปดิ ทำไม
ตั้งแต่สามสิบปีมันเคยใส่เองเลย
<laughs>
มันเคยปล่อยใส่เองเลย ไปเป็นอยู่มันเคยปล่อยพวกที่ห้าแรงแล้ว
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว ถึงไหนแล้วเจ๊ ฮะ เออเห็นไหมน่ะมาลงมาแล้วยัง เออห้าแล้วน่ะเห็นไหมลงมาห้าแล้วเนาะ ห้าจุดสี่อันนี้ห้าองศาลงมาหนึ่งองศาแล้วครับ อีกทีนะอีกวัดนับเกลียวมาให้เท่ากันซ้ายขวาเท่ายัง
ครับใกล้เคียงแล้ว
ฮะ เพิ่มอีกหน่อยหนึ่งเพิ่มอีกเอามาสักขนาดนี้มาสักหนึ่งรอบสองรอบอีกไป เออให้มันเหลือสักมันห้าห้าสิบห้าน่ะเผื่อไว้หน่อย เผื่อไว้ประมาณครึ่งองศาไม่มีผลครับอันนี้เท่ากันแล้วนะเผื่อหนึ่งองศาเราเผื่อไว้นิดหนึ่งครับกันพลาด นี่แหละครับนี่แหละขันแล้วครับตัวนี้ขันรถกุ้งนะ ครับ ต้องไปข้างหลังอ่ะเออคลายข้างหน้าออกครับนั่นอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบพ่อพ่อแค่นั้นขันแน่นเลย เปลี่ยนกุญแจดิเอาตัวใหญ่ เอาสิบเจ็ดอีกตัวหนึ่งอ่ะ นั่นแหละ ใช้ของใช้มันถูกประเภทหน่อย ได้แล้วครับเนี่ยรถกุ้งเหรอ ขันเนี่ยนับเกลียวเอาถ้าไม่มีอะไรเราก็นับเกลียวเอา เนี่ยนี่เท่ากันไหมเนี่ยดูดิเนี่ยเท่ากันแล้วเนี่ยช่างก็ตั้งมาดีช่างก็ตั้งมาดีนะเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีเฮ้ยทำมาดีมากเลยลูกน้องเก่าเราหรือเปล่า อ้าวอีก อีกครับได้ยัง
แล้ว
สี่สิบไปละ อีกอีกสักรอบหนึ่งดิกำลังสวยป่ะ อีกสองรอบพี่ ใครใครข้างหน้าเยอะหน่อย ใครสักสี่ห้าเกลียวเลย ตั้งซ้ายนะครับตั้งศูนย์ ตั้งตัวซ้ายครับ อ้าวขันเข้าไป ขันเข้าไปเลย จะเหลือสี่สิบเอ็ดแล้วให้มันเหลือห้าอยากได้ห้าองศาครับเนี่ย อีก อีกนี่สี่ ถ้านั้นเหลือห้ามันจะมันจะเวลาตกหลุมไปมันจะพอดีกันครับ อีกมีอีก ขายออกอีกอะไรสามรอบเลย ให้มันเหลือห้าอยากได้ห้าวะ อันนี้สี่องศาครับห้าก็ได้ตั้งศูนย์ล้อครับ มีคนขันให้ก็ชั่วหน่อย
คุณคงไลก่อนไหม
ให้หมุนล็อกตั้งไป พอขันเข้าไปดิ ไอ้ข้างหลังมันจะคลายออกทำไมคลายในข้างนี้ออกเออ อีกพอแล้วเอาขันเข้าไป ไม่ขันขันขันพอแล้วพอแล้วขันข้างนู้นเข้าไป ขันข้างนอกอ่ะ ยาวเลยไม่เอาตัวใหญ่วะ อันนี้แรงเยอะกว่า
หนัก มันหนัก
หนักกว่า โอ้ย ขี่มอไซค์มาเลยอะไรบ้ากี่ฮาวเว้ยไรที่นี่ฮาวเลยไงเหนื่อย ขี่มอไซค์มาเลยแค่นี้เองเออ เขาให้เงินอยู่แล้ว มีงานมีงานนี่มีงานเขาก็ให้เงินทุกวันอยู่อีกนิดหน่อยอะไรเกือบห้าแล้ว
แล้วว่าจะไปเยอะแล้ว
อีกครึ่งรอบ
หลายรอบแล้ว
เอาล็อกแน่นไปล็อกแน่นไป ล็อกล็อกแน่นก่อนเอา อ่าแล้วครับเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวมันจะลดลงไปประมาณสี่กว่ามันจะพอดีครับ มันจะเหลือประมาณสี่จุดสี่อ่ะเนี่ยอันนี้สี่ สี่จุดสี่จุดสามแปดใช่ไหม
สวยแล้ว
สวยนี่สวยเนี่ยเดี๋ยว
ตามถนนบ้านเราดีเลย
เดี๋ยวตั้ง toe in toe out นี่
มันจะเหมาะ
เดี๋ยวตั้ง toe in out เดี๋ยวหมุนอีกรอบหนึ่งเขาให้ตั้ง toe in out เอาก็เอาเอาข้างนี้
หมุนก่อน
เอาข้างนู้น
หมุนอะไรก่อนไหม
เอาข้างนู้นเข้ามานิดหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวหมุนดูเดี๋ยวหมุนก่อนเดี๋ยวหมุนก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวหมุนดูอีกทีหนึ่งก่อน